สวัสดีครับ เช้าวัน พฤหัสนะครับ วันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคมนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้พา ทุกท่านนะครับ มาชมลูกน้องนะครับ ยกข้าวขึ้นรถแล้วก็ จัดเรียงนะครับมีวิธีการจัดเรียงนะครับ แนบอย่างดีเลยนะครับ อืม แนบเนียนมากนะครับ วิธีจัดเรียงข้าวเห็นไหมสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ พอจัดเรียงข้าวแล้วก็ นั่งลง นะครับอ่านะครับผม แกก็อายุประมาณ เจ็ดสิบกว่าๆน่าจะเข้าแปดสิบนะครับ ตื่นเช้ามา อ่า กินกาแฟกินข้าวนะครับกินข้าวแล้วกินกาแฟเนาะทานกาแฟแล้วก็ทานข้าวนะครับ หรือทาน ข้าวแล้วก็ทานกาแฟนะครับประมาณนี้นะครับเราก็เดินวิ่งมานะครับ <laughs> นี่ครับ ลูกน้องขาประจำนะครับ อืมนะครับ แข็งแรง เดินเร็วเหมือนม้าเลยนะครับ <laughs> เดินเร็วเหมือนม้านะครับ ทุกคนก็จะมองไม่ทันนะว่า แข็งแรงจริงๆนะครับเป็นคนแข็งแรงแล้วก็เดินเร็วด้วยนะครับ วันนี้ได้ข้าวสองกระสอบนะครับ เอา เรานี้นะครับเราขาประจำนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับ วิดีโอคลิปนี้ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ห้า ซอยขาประจำ ซอยในหมู่บ้าน พลดวนนะครับ นะครับ